สวัสดีครับ อันนี้เป็นการให้ยาบำรุงพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้มีนามว่าอะไรครับเนี่ย
ไก่ทองค่ะ
แต่อันนี้เป็นพม่าลำวงนะครับ ไก่เยีย กันนี้ เนี่ยคุณครับ นี่ครับโอ้โหการให้ยาบำรุง ยาสมุนไพรนะครับ เจ๊สั่งครับ อันนี้ นี่พ่อไก่ตัวรักเลยครับ เจ้าเยีย น้ำว่าไก่ทอง โอ้4 โลครับ อุ้มแทบไม่ไหวตัวนี้ รูปขาง อันนี้จะเป็นลูก นี่เป็นลูกๆนะครับเนี่ย ยังไม่3 เดือน นี่พ่อไก่อีกหนึ่งตัวครับ เป็น มาลำวงครับ แข้งคมตัวนี้ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ